สมเด็จองค์ปฐมดวงชะตาหน้าตัก9 นิ้วใต้ฐานสลักชื่อโดยแผ่นเงินประดิษฐานภายในอุโบสถวัดเนินตูม ฝากดวงตาไว้ที่อุโบสถวัดเนินตูมเจริญพร คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวานคนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นานคนจะรวยรวยศีลทานใช่บ้านโต อาตมาภาพ พระมหาธีระเมธีธีระวังโส หรือที่เรียกว่าพระอาจารย์ดอกอ้อ ทำหน้าที่รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดเนินตูมจังหวัดอุทัยธานี เรียนเชิญเจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชนคนใจบุญ ร่วมสร้างอุโบสถ โบสถ์วัดเนินตูมโดย ร่วมทำบุญสร้างสมเด็จองค์ปฐมดวงชะตาฝากดวงตาไว้ ในอุโบสถวัดเนินตูม ประดิษฐาน ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 เป็นต้นไป ภายในอุโบสถ สมเด็จองค์ปฐมดวงชะตาหน้าตัก 9 นิ้วหล่อด้วยไฟเบอร์กลาสปิดด้วยเรซิน ใต้ฐานสลักชื่อ โดยแผ่นเงินจะประดิษฐานภายในอุโบสถวัดเนินตูม เป็นสมเด็จองค์ปฐมดวงชะตา หมายความว่าฝากดวงตา ไว้ที่อุโบสถวัดเนินตูม เรียกว่า ดวงตาเห็นธรรม คือ เห็นธรรมความดีเมื่อดวงตาเราเห็นเราก็ลงมือทำ ถ้าเป็นลูกเห็นพ่อเห็นแม่ ทำคุณงามความดีเราก็ทำตามท่าน เรียกว่าทำดีให้ลูกหลานดูเป็นครูให้ลูกหลานเห็น เช่นสมเด็จองค์ปฐมดวงชะตา เรียนเชิญเจริญพรทุกท่านร่วมบุญสร้างสมเด็จองค์ปฐมดวงชะตา จำนวน 2,559 องค์ จำนวน เช่าบูชา 2,559 บาท ซึ่งญาติโยมที่อยู่ใกล้หรือไกล แต่ใจเราเป็นผู้ ใคร่ศรัทธาในพระพุทธศาสนา เรียนเชิญมาด้วยตนเอง ญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่าน จะได้ยกสมเด็จองค์ปฐมดวงชะตา อัญเชิญขึ้นประดิษฐานภายในอุโบสถด้วยตนเองแทนการวาดภาพบนฝาผนังแล้ว กำหนดการ เดือนเมษายน จะทำพิธีพุทธาภิเษก จำนวน 2,559 องค์ แต่ญาติโยมท่านใดจะเช่าบูชา อัญเชิญประดิษฐาน เพื่อเป็นสิริมงคลนำไปที่บ้านได้ก็จะเป็นองค์ปฐมที่มีฉัตร ที่โยมได้เห็นทุกคนทุกท่าน เรียนเชิญเจริญพรร่วมบุญกันจำนวน 2,559 บาท เรียนเชิญเจริญพรร่วมสร้างโบสถ์ร่วมกัน ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันปลูกต้นไม้ร่วมต้นสร้างกุศลร่วมกันทำความดีเป็นอนุสาวรีย์ของชีวิต มาร่วมบุญกันที่วัดเนินตูม อนุโมทนาบุญทุกคนทุกท่าน เจริญพร